วิจัยเชิงพาณิชย์คิดถึง สวก สวัสดีครับ แนวทางการพัฒนาการเกษตรอย่างยั่งยืน โดยการลดการพึ่งพาการใช้สารเคมี ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมี ยาปราบศัตรูพืช และสารเคมีต่างๆ ล้วนส่งผลกระทบต่อภาคการเกษตรโดยรวมของประเทศไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และจากกระแสอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและอาหารปลอดภัย โดยเฉพาะสารพิษตกค้างในผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ย่อมทำให้ประเทศไทยต้องปรับตัวเข้าสู่ยุคอาหารปลอดภัยอย่างเร่งด่วนครับ ด้วยเหตุนี้สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรหรือ สวก จึงได้ให้การสนับสนุนทุนวิจัยแก่กรมพัฒนาที่ดิน ดำเนินการวิจัยเชิงพาณิชย์ คัดเลือกจุลินทรีย์ดินที่เป็นประโยชน์ทางการเกษตร เพื่อนำไปพัฒนาขยายผลในการปรับปรุงคุณภาพผลิตภัณฑ์ พดหนึ่ง พดสอง และ พดสาม ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น นอกจากนี้ยังได้คิดค้นผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใหม่ ที่เรียกว่าปุ๋ยชีวภาพ ภายใต้ชื่อ ARDA หนึ่ง ARDA สอง ARDA สาม และ ARDA สี่
โครงการนี้เนี่ยนะคะก็เป็นโครงการที่ทางสำนักงานเนี่ยให้การสนับสนุนในเรื่องของการคัดพันธุ์ของจุลินทรีย์ชนิดต่างๆจากธรรมชาตินะคะที่มีประโยชน์ต่อด้านการเจริญเติบโตของพืช ซึ่งก็มีการพัฒนาออกมาเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ประกอบไปด้วยจุลินทรีย์หลายชนิดที่มีความสามารถที่แตกต่างกัน และก็ล้วนแต่เป็นจุลินทรีย์ที่มีความสามารถพิเศษที่สูงมากนะคะเท่าที่เคยมีการรายงานมา
ผลิตภัณฑ์ ARDA หนึ่ง ARDA สอง ARDA สาม และ ARDA สี่ สามารถใช้ประโยชน์ได้จริงในเชิงพาณิชย์ โดยช่วยให้เกษตรกรมีพื้นที่ในการเพาะปลูกที่อุดมสมบูรณ์ สามารถสร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ ทำให้เกิดรายได้ที่มากขึ้น อันได้แก่ ผลิตภัณฑ์ ARDA หนึ่ง ประกอบด้วยจุลินทรีย์ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตปุ๋ยหมักให้ได้รวดเร็วและคุณภาพดี ผลิตภัณฑ์ ARDA สอง ประกอบด้วยจุลินทรีย์ที่สามารถเจริญได้ดีในวัสดุเปียกเพื่อผลิตเป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำ โดยสามารถใช้กับวัสดุเปียกได้หลากหลาย ผลิตภัณฑ์ ARDA สาม ประกอบด้วยจุลินทรีย์ที่ช่วยสามารถป้องกันและควบคุมเชื้อที่เป็นสาเหตุให้เกิดโรคเน่าในพืชได้ และผลิตภัณฑ์ ARDA สี่ ประกอบด้วยจุลินทรีย์ที่มีความสามารถในการละลายแร่ธาตุในดิน และตรึงอาหารในสภาพแวดล้อมให้อยู่ในรูปที่พืช สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ทั้งนี้ได้บูรณาการองค์ความรู้ในการพัฒนากระบวนการใช้ผลิตภัณฑ์ทั้ง สี่ ชนิด ร่วมกันในแปลงเพาะปลูกพืช โดยพบประสิทธิผลที่ดีในการบำรุงดิน
การที่ใช้ผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์ร่วมกับในระบบการเกษตรตรงนี้ ช่วยในเรื่องของการ ปรับปรุงบำรุงดิน รวมทั้งในเรื่องของการลดการใช้ของ ปุ๋ยเคมีนะคะลดได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดต้นทุนการผลิต เพิ่มผลผลิตได้ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
นับว่ามีประโยชน์ต่อการพัฒนากระบวนการผลิตของเกษตรกร โดยเชื้อจุลินทรีย์ทั้งหมดเป็นสายพันธุ์ที่ดีเยี่ยมที่ได้รับการคัดเลือกขึ้นใหม่ จากสภาพแวดล้อมของประเทศไทย จึงทำให้มั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์สามารถใช้ได้กับทุกภูมิภาคของประเทศ นับเป็นความสำเร็จอีกขั้นนะครับของการวิจัยและการพัฒนาภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร ที่สามารถนำเอาสิ่งที่มีอยู่ในประเทศ มาต่อยอดพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อเกษตรกรไทย และนอกจากจะเป็นการลดต้นทุนในภาคการผลิตแล้ว ยังช่วยสร้างผลผลิตที่มีคุณภาพในปริมาณที่พอเพียง อีกทั้งยังเป็นผลดีต่อสุขภาพที่ดีขึ้นของเกษตรกร จากการลดการใช้ปุ๋ยเคมี นับเป็นประโยชน์ต่อทั้งภาคการเกษตร และสาธารณสุขของผู้คนทั้งประเทศอีกแนวทางหนึ่งครับ สวัสดีครับ ขับเคลื่อนงานวิจัยสู่การใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ โดย สวก.